เฮ้ยนี่อีลอกธรรมดา ผู้ ผู้โอ้ย บาดนี้คักบ่บาดนี้ หลายแห้ง ของแซ่บแท้เด้อนี่อีลอกนี่หวานจ้วยๆ ใส่หนัง นี่ภาพยนตร์ครู ลงไป เราก็จะมาใส่นางลอก อืมไฟไหม้ พี่น้องเมนูต่อไปเมนูของป่าคือเก่าเนาะ นางโลกเฮาล่ะอันนี้อันอีลอกหินเนาะที่เฮาให้เบิ่งนำคลิปหั่นล่ะ อีลอกหินจะใบใหญ่อ่าอีลอกธรรมดาน้ำดินเนาะอันนี้จะใบน้อยเนาะ แต่ก็รสชาติก็แซ่บคือกันนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมักขึ้นน้ำหินอันนี้นะ น้ำก้อนหินน้ำก้อนหยังมันจะขึ้นโลดอันนี้นะที่มันมีดินด้วยบ่แม่นขึ้นน้ำหินอันที่บ่มีดิน นั่นแหละเฮาสิมาแกงเสื้อหนังนี่ หนังเค็มที่ต้มเปื่อยเรียบร้อย มาบัดนี้ทำการเสียเวลาลอกแล้วก็เอาไปลวกก่อนเนาะเอาความคันมันออกก่อน อ่อนค่ะ มาพี่น้องหลังจากเราลอกแล้วก็มาลวกบัดนี้ ลวกใส่มะขาม มะขามกับเกลือ แล้วก็เกลือเกลือ เกลือ เดี๋ยวให้เพิ่นฟดก่อนเนาะเราจั่งเอาเทนี่ลง ลวกนิดหนึ่งมันอ่อนลวกโดนเละ พี่น้องหนังใส่หน่อยหนึ่งเอา ใส่หลายมันก็ สิกินบ่เบิด สิอืดในท้อง ท้องไข่อึ้งลึงเลยกินหนัง แต่ว่าถ้าเราต้มอันอันเปื่อยแล้วมันก็สิบ่อืดดอกถ้ากินตอนแบบว่าทุบใหม่ๆนะอืดในท้องหนังไปไข่อยู่ในท้องแล้วโอ๊ยเป็นแน่นๆท้องเลย เวลาเรากิน หนังจี้นะแต่อันนี้เราต้มแบบเพิ่นอิ่มน้ำเต็มที่เพิ่นก็สิบ่ในบ่หยังในท้องหั้นนะ นุ่มๆต้มแบบจนนุ่ม มาบัดนี้ ลวก นางลวก ลวกไปเลย ลวกแป๊บเดียวเด้อพี่น้อง จั่งไปแกงบ่ซั้นละเละ อ่าแป๊บหนึ่ง ค่อยเอาออก พี่น้องได้แล้ว ก็ไปล้างน้ำแล้วก็มาแกงแล้วเนาะ ยกลง อ่อนคักนะ อั่วตั่วอยู่ หลายแฮง มันบ่ได้ เขาสิเอากะด้อได้นี่ย่างเห็ดก็จั่งเอาบ่ได้ย่างหา หาเห็ดแล้วก็เอาพร้อม ข้าวเบื่อในหากะมาพี่น้องลืม ลืมมาในบ่ในก็อย่ามันดอกเนาะ แล้วแต่ สิตดแล้วบัดนี้ <laughs> ข้าวเบื่อบ่ใน <laughs> อ่าอันนี้อัน หอมแดง อันนี้อัน ยานาง ไป แกงมัน หัวเสียงไข่ น้ำน้อยโพด ใส่อีก อือเบิดซะ ลงไปข้าจะปรุงแล้ว มาพี่น้องเฮาอันที่ใส่มะขามนำเด้อตัวที่อ่อมใส่หนังนี่ มันจะส้ม แซ่บ มัน เออบ่มันแกงเนาะอ่อมเออ อ่อมคืออ่อมบอนหั้นนะมันจะใส่ส้มมะกอกก็ได้มะขามเปียกก็ได้ เด้ออันนี้ เดี๋ยวเอิ้นแกงเนาะแรกๆอันนี้อ่อม คือกันแล้วก็อ่อมบอนอันนี้มันก็ตระกูลเดียวกันกับบอน พวกนี้ มาปรุงก่อน ใส่แป้งนัว เราบ่มีมะกอกเลยใส่มะขามเปียกแทน ปลาแดก ปลาแดกขวดปลาแดกกระปุกมัน <laughs> แน่นเถอะอัดแน่นเถอะ โอ้หอมปลาแดกไปตะคุยมะขามน้อยด้วยนะ ขามน้อยยังบ่เป็นอยู่ ยามดำนามะขามน้อย มะม่วงบ่ยากเด้ ยามมะม่วงล่ะบ่ยากมะม่วง มันยาม มะม่วงยากมะขามยามมะขามยากมะม่วง <laughs> เอาบัดนี้ ใส่หนัง นี่ ภาพยนตร์ครู ลงไป เราก็จะมาใส่นางลอก อืมไฟไหม้ไฟไหม้มือค่อย อืม อืม นี่เฮ้ย เป็นตาหวานแท้เนาะ เอ้าบัดนี้ปิดฝาไว้ ให้ยานางสุกแต่ทุกอย่างอยู่นี่พัดสุกแล้วยังยานางบ่ทันสุก ฝาหม้อ คนค่ะพี่น้อง <laughs> มา ใส่ผักนางตู้มัน ปานอ่อมบอนเลยนะ ถ้าเป็นบอนกับบอนหวานเด้อพี่น้องอ่อมมันจึงแซ่บ อ๋อ อั่วตัวอยู่ หอมคักส้มปุยรวยจักหน่อยนี่นะพี่น้อง อันนี้ คือสูตรอ่อมบอนแล้วเอามาใส่กับอ่อมอันอีลอกเด้อ มัน เพราะว่ามันคือกันอีลอกกับบอนก็ได้ รสชาติมันรสสัมผัสหั้นนะ แซ่บหวานคือกัน โอ้ข้นแท้ อืม แซ่บ เอาเรียบร้อย ไผเคยในพี่น้องอ่อมมันนางลอกใส่หนัง เคยอ่อมตะบอน ลองเปลี่ยนเป็นนางลอกพี่น้อง มันก็คือกันหั่นล่ะ เพราะว่ามันตระกูลเดียวกันเนาะ อืม หวาน บุกแห้งหลาย <laughs> ใครอยากกินบุกมาเอาเด้อหลายให้หลายบ่ ก็จะบ่ค่อยกินอยู่นี่อีลอกก็หลายบุกก็หลายเขาก็เลยเลือกอีลอก ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ที่จริงอะเขาว่าบุกก็แซ่บ บ่ได้ต่างกันเพิ่นว่าแต่สาวเพียวก็เขาพากินอะไรก็เอ้ากินอันนั้นนำเขา บุกกัน คันสิกินบุกเจอมันบ่ได้ อึดแล้วมันหลาย ต้นหนึ่งก็อิ่มละถ้าต้นใหญ่เนาะพี่ แกงนะ เอามาพี่น้องมากินนำกันทุกคู่ทุกคนเลย หันหลังสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี